จะลงเอยกันในรูปแบบไหน จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามกันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนี่คือพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบจากไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะว่าเรื่องราวระหว่างคุณและเขาเนี่ยมันจะลงเอยในรูปแบบไหนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากสถานการณ์ตอนนี้เวลานี้ที่มันเกิดขึ้นเพื่อเช็คพลังงานว่ามันเป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่า ใบแรกเลยนะคะ คือห้าถ้วย คุณรู้สึกเหนื่อยจังเลยอะเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ ทุกครั้งที่คุณคิดจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เหมือนโดนดึงกลับไปในทุกครั้งอะแต่คุณรู้สึกว่า คือบางครั้งเขาก็ดีกับคุณน่ะ แต่หลายๆครั้งเขาก็ช่างเย็นชากับคุณเหลือเกิน ในขณะเดียวกัน ที่คุณรู้สึกว่า คือเป้าหมายในชีวิตของคุณมันคือการมีครอบครัว การที่จะอยู่กับคนรัก ไปจนนาทีสุดท้ายของชีวิตหรือการมองอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ แต่ความรู้สึกของเขาหรือการกระทำของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย มันเป็นลักษณะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย มันมันไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณขนาดนั้นเลยอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบมันไม่ชัดเจนอะวนเวียนอยู่ต่อกันนะ แต่มันไม่มีความว่าชัดเจนอะซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าเขามีใครคนอื่นหรือเปล่า เขาจริงใจกับคุณแค่ไหน มันเป็นคำถามมากมายที่ที่คุณได้แต่คิด และในขณะเดียวกันในช่วงเวลาที่คุณจะไป เนี่ยหกถ้วยคือการที่เขาก็ยังดึงไว้ทำดีกับคุณ คุณเองก็กลับวนกลับมาในทุกครั้ง แต่พอเวลาที่คุณนิ่งนอนใจในความสัมพันธ์ เขาก็เฉยชากับคุณ ทีนี้มาเข้าสู่คำถามเราค่ะว่า คุณกับเขาสุดท้ายมันจะลงเอยกันไปในรูปแบบไหน มันดูเหนื่อยใจกับคุณมากๆเลยนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย คือมันเหมือนกับคุณเองอาจจะโฟกัสกับที่เขามาก หรืออาจจะยัง คือก่อนหน้านี้น่าจะพยายามมาก จริงจังมาก คือตอนนี้มันเริ่มเริ่มลดระดับความจริงจังของคุณลงมาแล้ว เริ่มเฉยๆ เริ่มเหนื่อยในความสัมพันธ์ เริ่มกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาโฟกัสในคุณค่าของตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะวิ่งตามใครแล้วอะแต่เขาเองก็ประคองคุณนะ ด้วยความที่คุณเองก็ยังเป็นคนที่ดีในสายตาเขา มันยัง มันจะเรียกว่าประคองหรือว่ากักดีอะก็เวลาคุณจะไปก็พูดว่าคุณสำคัญ แล้วก็คุณดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอถึงเวลามันไม่มีคำว่าชัดเจน มันดูเหมือนกักนะ เออ มันดูเหมือนกักในความสัมพันธ์มากๆเลยค่ะ แล้วยังไงต่อ มันเหนื่อยใจอะ แต่ก็ยังดึงไว้แล้วถามว่าโจยสุดท้ายเขามีโอกาสในการที่จะชัดเจนกับคุณไหม อืม ไพ่มันขึ้น The Chariot หมอขอขยาย The Chariot นิดนึง มันยังมันมีมันยังมีการยื้อกันไปนะ หมอว่าดีไม่ดีก่อนหน้านี้คุณและเขาอาจจะยังมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขายังมองคุณว่าเป็นตัวเลือกหรือไม่ชัดเจนกับคุณเพราะเขายังมีใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออแต่พอคุณแบบถอยออกมา ปล่อยให้เขา เรียนรู้กับความต้องการของตัวเอง คุณไม่พยายามในความสัมพันธ์ละนะคะให้เขาเคลียร์ตัวเองให้เขาจัดการเรื่องราวคาราคาซังของตัวเองให้เรียบร้อย เมื่อนั้นล่ะหมอรู้สึกว่า ในช่วงเวลาที่คุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ในช่วงเวลาที่ เขา จะเห็นคุณค่าของคุณ และครั้งนี้หมอรู้สึกว่า คุณจะโดนดึงกลับไปอะ แต่ ถ้าถามว่าจะลงเอยต่อกันยังไงหรอ เท่าที่เห็นจากไพ่เลยนะคะ คือมันจะลงเอยกันก็ต่อเมื่อคุณห่างจากเขาคุณถอยจากเขาคุณเดินหนีเขาไปจริงๆอะ แล้วถามว่าเขาจะชัดเจนให้กับคุณได้ไหมอะ อืมยื้อไว้นะยื้อไว้ ยื้อไว้แล้วเหมือนทุกครั้งหรือเปล่ายื้อไว้แล้วชัดเจนไหมอะ ชัดเจน ถ้าคุณรอความชัดเจนอยู่นะหมอคิดว่าไม่เกินสี่เดือนเขาน่าจะชัดเจนให้กับคุณมากขึ้น แต่ตอนเนี้ยมันอย่างที่บอกค่ะ มันอาจจะยังมีความรู้สึกที่เขายังไม่ลืมคนเก่าหรือยังมีความคาราคาซังอะไรบางอย่างที่ ต้องใช้คำว่าในเวลาที่คนคนหนึ่งอ่ะมันมันสับสนน่ะ คุณอย่าไปพยายามในการเรียกร้องหรือขอความชัดเจนอะไรมากเลย ถ้าเขายังไม่ชัดเจนกับคุณจริงๆอ่ะปล่อยให้เขาได้คิดได้ตัดสินใจอยู่ในมุมของเขาเลยค่ะ แทนที่เราจะรู้สึกด้อยค่าและไปโหยหาเขาอ่ะเราต้องกลับมาอยู่กับตัวเองมาให้คุณค่ากับตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองอ่ะมีความสุข นะหมอรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้นอ่ะมันน่าจะดีกว่าแล้ว มันมีเกณฑ์ค่ะที่เขาจะกลับมาให้ความชัดเจนแต่ต้องรอเวลาแหละเพราะคนคนนี้อย่างที่บอกว่าถ้าคุณกลับไปคือง้อแล้วก็กลับไปในทุกครั้งทุกครั้งเขาก็ไม่ได้จริงจังในการที่เขาจะชัดเจนกับคุณแต่ถ้าคุณเลือกในการที่จะถอยห่างออกไปจริงๆคุณใจแข็งจริงๆในการที่คุณไม่อยากจะอยู่ในสภาพที่มันแบบไม่มีอนาคตแบบนั้นแล้วอ่ะ คุณจะมีโอกาสได้รับการชัดได้รับความชัดเจนจากเขาและหลายๆอย่างเขาน่าจะเคลียร์ทุกอย่างเพื่อคุณได้ น่าจะมีโอกาสในการลงเอยกันได้ค่ะนี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและหมอสรุปให้ฟังนะคะ